Hello everyone, today we are going to read page number seventy-seven and complete the sentences. Are you ready? Let's get started. Let's read. อ่านคล่อง Can you read? ฟังและอ่านตาม ก่อนอื่นเรามาดู new words ตรงนี้กันก่อนนะคะ คำศัพท์ใหม่ wrong wrong เป็นคำกริยาแปลว่าผิด change change เปลี่ยน เป็นคำกริยาเหมือนกันนะ ถ้า change เป็นคำนามจะแปลว่าเงินทอนนะคะ แต่ในที่นี้เป็นคำกริยา แปลว่าเปลี่ยน No problem no problem ไม่มีปัญหา A receipt receipt ก็คือใบเสร็จรับเงิน a แปลว่าหนึ่งเพราะฉะนั้น a receipt ก็คือใบเสร็จรับเงินหนึ่งใบ เรามาอ่านบทสนทนากันเลยค่ะ มีสองคนคุยกันคือ customer customer ลูกค้า shopkeeper shopkeeper เจ้าของร้านนะคะ customer พูดว่า Hi I need some help. I want to change the jacket. It's the wrong size. Hi สวัสดี I need some help. ฉันต้องการความช่วยเหลือ หรือฉันมีอะไรให้ช่วย I want to change the jacket. ฉันต้องการ want to แปลว่าต้องการนะคะนักเรียน ต้องการอะไรนักเรียนก็เติมคำกริยาตัวนี้ลงไป ซึ่งคำกริยาตัวนี้ไม่ต้องผันนะคะ ฉันต้องการเปลี่ยน the jacket the jacket เติม the แปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าชี้เฉพาะใช่ไหม แสดงว่าสองคนนี้รู้แล้วว่า the jacket ตัวไหน แสดงว่ามันชี้เฉพาะ jacket หนึ่งตัว I want to change the jacket. ฉันต้องการเปลี่ยนเสื้อแจ็คเก็ต Is wrong size is wrong size มันผิดขนาด อ่ะ เพราะฉะนั้น the jacket ก็หมายถึงเสื้อแจ็คเก็ตตัวที่ผิดขนาดนั่นเองค่ะ เขาก็เลยต้องเอามาเปลี่ยน shopkeeper ก็เลยบอกว่า no problem ไม่มีปัญหา Do you have the receipt? Do you have the receipt? Do you have แปลว่าคุณมีไหม มีอะไรอะ the receipt อ่ะนักเรียนดูความแตกต่างคำว่า a กับคำว่า the a receipt ก็คือใบเสร็จหนึ่งใบใช่ไหม ไม่ได้ชี้เฉพาะแต่ต้องการแค่หนึ่ง The receipt ก็คือใบเสร็จหนึ่งใบเหมือนกัน แต่มันชี้เฉพาะ ชี้เฉพาะอะไรคะ ชี้เฉพาะว่าคุณเคยซื้อเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้ไหม ไม่ใช่ใบเสร็จอันไหนก็ได้หนึ่งใบ ต้องเป็นใบเสร็จที่ shopkeeper คนนี้เอาให้เท่านั้นนะคะ Do you have the receipt? คุณมีใบเสร็จไหม ลูกค้าก็เลยบอกว่า Yes, I think so. Yes, I think so.
มีค่ะ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะ ก็คือมีนั่นแหละ Shopkeeper please try on a new one. Please กรุณา Try on คือลองสวมใส่ สวมใส่ในที่นี้หมายถึงเครื่องแต่งกายหรือเสื้อผ้านะคะ แต่ถ้า try เฉยๆจะแปลว่าพยายาม A new one ก็คือเสื้อแจ็คเก็ตตัวใหม่หนึ่งตัว ลูกค้าก็เลยถามว่า how is it? How is it? มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงหมายถึงว่ามันดูดีไหม Great, great ดูดี Thank you, thank you ขอบคุณ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ Customer Hi, I need some help. I want to change the jacket. Is the wrong size. Hi, I need some help. I want to change the jacket. It's the wrong size. Shopkeeper No problem. Do you have the receipt? No problem. Do you have the receipt? Yes, I think so. Yes, I think so. Please try on a new one. Please try on a new one. How is it? How is it? Great. Great. Thank you. Thank you. How well did you read? อ่านแล้วตอบคำถาม Number one, the customer wants to เห็นไหมคะ the customer แสดงว่าชี้เฉพาะไปที่ลูกค้าคนนี้เด็กหญิงคนนี้นะคะ wants to customer ลูกค้าหนึ่งคนกริยาต้องเติม s นะคะ customer want to ลูกค้าต้องการจุดๆๆอ่ะลูกค้าต้องการอะไร Choice A บอกว่า buy a new jacket. Buy a new jacket. B change the jacket. Change the jacket. Buy ซื้อ a new jacket ก็คือเสื้อแจ็คเก็ตตัวใหม่หนึ่งตัว Change the jacket เปลี่ยนแจ็คเก็ตคำตอบที่ถูกต้องคือ choice A หรือ B เอ่ยคำตอบที่ถูกต้องก็คือ choice B นั่นเองค่ะ change the jacket เพราะอะไร เพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่าอะไร Hi, I need some help. I want to change the jacket. นี่เห็นไหมคะ keyword คือ I want to change the jacket. Number two, because เพราะว่า เพราะว่าอะไรล่ะ Choice A, she wants a big jacket. She wants a big jacket. B, the jacket is the wrong size. The jacket is the wrong size. Choice A เขาบอกว่าอะไร She คือเขาหมายถึงลูกค้าผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคะ wants ต้องการ A big jacket เสื้อแจ็คเก็ตตัวใหญ่หนึ่งตัว She want a big jacket แปลว่าเขาต้องการเสื้อแจ็คเก็ตตัวใหญ่หนึ่งตัว B the jacket เสื้อแจ็คเก็ตเนี่ย คือมันผิดไซส์นะคะคำตอบที่ถูกต้องตอบข้อไหนเอ่ย ข้อนี้ก็ไม่ยากนะตอบ B นั่นเองค่ะ Because the jacket is the wrong size. Keyword อยู่ตรงนี้นะคะ Is the wrong size. Number three, the customer can change the jacket if she has. The customer ลูกค้า can สามารถ change เปลี่ยน the jacket เสื้อแจ็คเก็ต if ถ้า she ก็คือเขาหมายถึงลูกค้าคนนี้เนาะ has แปลว่ามี she has if she has ถ้าเขามีอะไร A a receipt a receipt B money money Choice A เขาบอกว่า a receipt ก็คือมีใบเสร็จหนึ่งใบ B money money เงิน ใครตอบเงินยกมือขึ้น มันก็ไม่ผิด แต่นักเรียนก็ต้องดูในสิ่งที่เราอ่านตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ตอบลอยๆนะ เวลาเราทำข้อสอบนี้นะคะนักเรียนเราข้อสองเราอ่านถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อสามมันก็ต้องอยู่บริเวณข้างล่างต่อมาอยู่แล้วค่ะ No problem. Do you have the receipt? อ่า นี่ไง shopkeeper ถามว่าไม่มีปัญหา Do you have the receipt? คุณมีใบเสร็จไหม เพราะฉะนั้น keyword มันอยู่ตรงนี้ค่ะ Do you have the receipt? ประโยคคำถามนี้นี่เอง คำตอบที่ถูกต้องคือ a receipt. Number four, wearing the new jacket, she looks เมื่อเขาใส่เสื้อแจ็คเก็ตตัวใหม่เนี่ย she looks looks ก็คือดูเป็นยังไงนะคะ A plain plain B great great โอเค เราก็มาดูตรงบทอ่านของเราตรงนี้ใช่ไหม เราเมื่อกี้เราดูตรงนี้นะ Do you have the receipt? อ่ะไม่ Yes, I think so. Please try on new one. Customer ก็ถามว่า How is it? It's great. Keyword คือ how is it เป็นยังไงบ้าง It's great. เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหนจ๊ะ Choice B นั่นเองค่ะ เพราะเขาเพราะว่าลูกค้าถามว่า how is it เป็นไงบ้าง เจ้าของร้านก็เลยตอบว่า it's great it's great มันดูดี คุณครูก็ได้พานักเรียนอ่านหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด และทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ Thanks so much for spending time with me today on FON-RAIN Channel. I hope you found today's video helpful for you. I will see you next time. Bye bye.